เสียงสั่งจิต ช่วยโปรแกรมจิตคุณในการสร้างความรู้สึกคู่ควรกับทุกสรรพสิ่ง และสิ่งดีๆในชีวิต ช่วยให้คุณมั่นใจ ในการเปิดรับสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิต ฟังได้ทั้งยามเช้าและก่อนนอน ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน ฉันคู่ควรกับสิ่งดีๆในชีวิตนี้ ฉันสมควรได้รับความรักอย่างลึกซึ้ง ใส่ใจ และงดงามที่สุด ฉันมีคุณค่าเพียงเพราะฉันเป็นตัวฉันเอง ฉันยอมรับความสำเร็จที่กำลังเข้ามาหาฉัน ฉันยอมรับความร่ำรวยที่กำลังเข้ามาหาฉัน ฉันเปิดใจรับความมั่งคั่งในทุกวัน ฉันคู่ควรกับความสุข ความสบาย และความสงบ เงินทองช่างหาง่าย และฉันก็คู่ควรกับมันมากมาย ฉันคู่ควรกับการได้รับเงินง่ายๆ สบายๆ ก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันเชื่อว่าฉันได้รับสิ่งดีๆ โดยไม่ต้องดิ้นรน ฉันอนุญาตให้ตัวเองประสบความสำเร็จในชีวิต ฉันปล่อยความรู้สึกไม่คู่ควร ไม่ดีพอออกไปจากชีวิต ฉันต้อนรับความรักและการดูแลเอาใจใส่ด้วยหัวใจเปิดกว้างที่สุด ฉันมีค่ามากพอที่จะถูกรักและเป็นที่รัก ฉันมีค่ามากพอโดยไม่ต้องเปรียบเทียบตัวเองกับใคร ฉันให้เกียรติตัวเองในทุกทางเลือกของชีวิต ฉันสมควรได้รับโอกาสที่ดีและยิ่งใหญ่ ฉันมีความสำคัญกับโลกใบนี้มาก ฉันยินดีรับการสนับสนุนจากจักรวาลและผู้คนทั่วโลก ฉันคู่ควรกับรายได้ที่มั่นคงและเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ฉันคู่ควรกับความสำเร็จมากมายในชีวิต ฉันคู่ควรกับรักแท้ที่มั่นคงและใส่ใจฉัน ฉันคู่ควรสำหรับทุกสิ่งดีๆในโลกใบนี้ ฉันดีพอ ฉันดีพอ ฉันให้ความรักกับตัวเองอย่างจริงใจ ฉันเป็นพลังงานแห่งความดีงามและความรัก ฉันมีคุณค่าในสิ่งที่ฉันทำและสิ่งที่ฉันเป็น ฉันคู่ควรกับความเจริญก้าวหน้าในทุกด้านของชีวิต ฉันเลือกมองเห็นคุณค่าและความงดงามในตัวเอง ฉันสมควรได้รับโอกาสใหม่ๆที่ดียิ่งกว่าเดิม ฉันสมควรได้รับเงินก้อนใหญ่ที่มากกว่าเดิมในตอนนี้และตลอดทั้งชีวิต ฉันคู่ควรกับการได้รับทุกสิ่งง่ายๆสบายๆอย่างเป็นธรรมชาติที่สุด ฉันรักในเส้นทางของตัวฉันเอง ฉันรู้ว่าฉันดีพอ ฉันเพียงพอในทุกๆด้าน ฉันคู่ควรกับเงินที่เข้ามาง่ายและสบายๆ ฉันยอมรับความโชคดีที่เกิดขึ้นทุกๆวันตลอดทั้งชีวิต ฉันเดินอยู่บนเส้นทางของความมั่งคั่ง ความรัก และความสุข ฉันอนุญาตให้ตัวฉันเองเติบโตโดยปราศจากความเครียดและความกดดันใดๆ ฉันเปิดรับคำชื่นชมและการยอมรับจากผู้คน ฉันคู่ควรที่จะถูกรัก ได้รับการเลือก ได้รับการเห็นคุณค่า ได้รับการใส่ใจ ฉันภูมิใจในตัวเองในทุกการเติบโตของชีวิต ฉันยอมให้ชีวิตของฉันง่ายขึ้น และได้รับการช่วยเหลือจากจักรวาลทุกเรื่อง ฉันคู่ควรกับชีวิตที่สวยงาม ราบรื่น อย่างลึกซึ้ง ฉันให้สิทธิ์ตัวเองมีความสุขอย่างเต็มที่ที่สุด ฉันได้รับความรัก ความมั่งคั่ง สุขภาพแข็งแรง และความสงบพร้อมๆกันได้ ฉันคือคนที่มีคุณค่าเสมอ ฉันขอบคุณชีวิตที่โอบอุ้มฉันด้วยความรักที่งดงาม ฉันคู่ควรกับคนรักที่ดี ฉันคู่ควรกับความสัมพันธ์ที่ดีและเอาใจใส่ ฉันคู่ควรกับการถูกรักทุกวัน ฉันดีพอ ฉันเพียงพอ ฉันเป็นที่รัก ฉันคู่ควรกับความร่ำรวย ฉันคู่ควรกับความเจริญก้าวหน้าทุกชนิด ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันคู่ควรกับสิ่งดีๆในชีวิตนี้ ฉันสมควรได้รับความรักอย่างลึกซึ้ง ใส่ใจ และงดงามที่สุด ฉันมีคุณค่าเพียงเพราะฉันเป็นตัวฉันเอง ฉันยอมรับความสำเร็จที่กำลังเข้ามาหาฉัน ฉันยอมรับความร่ำรวยที่กำลังเข้ามาหาฉัน ฉันเปิดใจรับความมั่งคั่งในทุกวัน ฉันคู่ควรกับความสุข ความสบาย และความสงบ เงินทองช่างหาง่าย และฉันก็คู่ควรกับมันมากมาย ฉันคู่ควรกับการได้รับเงินง่ายๆ สบายๆ ก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันเชื่อว่าฉันได้รับสิ่งดีๆ โดยไม่ต้องดิ้นรน ฉันอนุญาตให้ตัวเองประสบความสำเร็จในชีวิต ฉันปล่อยความรู้สึกไม่คู่ควร ไม่ดีพอออกไปจากชีวิต ฉันต้อนรับความรักและการดูแลเอาใจใส่ด้วยหัวใจเปิดกว้างที่สุด ฉันมีค่ามากพอที่จะถูกรักและเป็นที่รัก ฉันมีค่ามากพอโดยไม่ต้องเปรียบเทียบตัวเองกับใคร ฉันให้เกียรติตัวเองในทุกทางเลือกของชีวิต ฉันสมควรได้รับโอกาสที่ดีและยิ่งใหญ่ ฉันมีความสำคัญกับโลกใบนี้มาก ฉันยินดีรับการสนับสนุนจากจักรวาลและผู้คนทั่วโลก ฉันคู่ควรกับรายได้ที่มั่นคงและเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ฉันคู่ควรกับความสำเร็จมากมายในชีวิต ฉันคู่ควรกับรักแท้ที่มั่นคงและใส่ใจฉัน ฉันคู่ควรสำหรับทุกสิ่งดีๆในโลกใบนี้ ฉันดีพอ ฉันดีพอ ฉันให้ความรักกับตัวเองอย่างจริงใจ ฉันเป็นพลังงานแห่งความดีงามและความรัก ฉันมีคุณค่าในสิ่งที่ฉันทำและสิ่งที่ฉันเป็น ฉันคู่ควรกับความเจริญก้าวหน้าในทุกด้านของชีวิต ฉันเลือกมองเห็นคุณค่าและความงดงามในตัวเอง ฉันสมควรได้รับโอกาสใหม่ๆที่ดียิ่งกว่าเดิม ฉันสมควรได้รับเงินก้อนใหญ่ที่มากกว่าเดิมในตอนนี้และตลอดทั้งชีวิต ฉันคู่ควรกับการได้รับทุกสิ่งง่ายๆสบายๆอย่างเป็นธรรมชาติที่สุด ฉันรักในเส้นทางของตัวฉันเอง ฉันรู้ว่าฉันดีพอ ฉันเพียงพอในทุกๆด้าน ฉันคู่ควรกับเงินที่เข้ามาง่ายและสบายๆ ฉันยอมรับความโชคดีที่เกิดขึ้นทุกๆวันตลอดทั้งชีวิต ฉันเดินอยู่บนเส้นทางของความมั่งคั่ง ความรัก และความสุข ฉันอนุญาตให้ตัวฉันเองเติบโตโดยปราศจากความเครียดและความกดดันใดๆ ฉันเปิดรับคำชื่นชมและการยอมรับจากผู้คน ฉันคู่ควรที่จะถูกรัก ได้รับการเลือก ได้รับการเห็นคุณค่า ได้รับการใส่ใจ ฉันภูมิใจในตัวเองในทุกการเติบโตของชีวิต ฉันยอมให้ชีวิตของฉันง่ายขึ้น และได้รับการช่วยเหลือจากจักรวาลทุกเรื่อง ฉันคู่ควรกับชีวิตที่สวยงาม ราบรื่น อย่างลึกซึ้ง ฉันให้สิทธิ์ตัวเองมีความสุขอย่างเต็มที่ที่สุด ฉันได้รับความรัก ความมั่งคั่ง สุขภาพแข็งแรง และความสงบพร้อมๆกันได้ ฉันคือคนที่มีคุณค่าเสมอ ฉันขอบคุณชีวิตที่โอบอุ้มฉันด้วยความรักที่งดงาม ฉันคู่ควรกับคนรักที่ดี ฉันคู่ควรกับความสัมพันธ์ที่ดีและเอาใจใส่ ฉันคู่ควรกับการถูกรักทุกวัน ฉันดีพอ ฉันเพียงพอ ฉันเป็นที่รัก ฉันคู่ควรกับความร่ำรวย ฉันคู่ควรกับความเจริญก้าวหน้าทุกชนิด ขอบคุณ ขอบคุณ